เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมแจกลิงก์ AM เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่ใน map เดิมอีกแล้วนะครับ ก็ map มินิเกมหรรษาเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ก่อนที่จะไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างให้ด้วยนะครับ กำลังใจให้ผมนะครับ ก็ ด่านแรกนะฮะ มาแล้วเป็นด่านชื่อว่าค่อยๆกิ้ง ด่านนี้เหมือน จะต้องทำยังไงหรือเปล่า โอเคครับ เราไปกันเลย ว่าเราต้องกิ้งไปทางนู้นนะฮะ โอเค เรากิ้งไปเลย เฮ้ยผิดทางผิดทาง เอาคือมึงตก คนคือด่านแรก คือกูว่าตกเลยนะฮะ มันก็เกิน นะ ด่านแรกผมตกเลยอะโอ้ my god โอเคครับ ไปด่านต่อไปนะฮะ เฮ้ยด่านเมื่อกี้ชื่ออะไรวะ อ๋อ ด่านรถ แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ เมื่อกี้แบบ ลืมดูนะฮะ ก็ไป ให้เราเดินข้ามรถใช่ไหม เฮ้ย ยากนะ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โห เพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้โห แตกแตกแตกเอ้ย เฮ้ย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 โห เกือบโดนครับ โอ้โห คือเฉี่ยวหน้ากูไปเลย ชิบหาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค คือเกือบแล้วไงกู เรียบร้อยครับ รอดครับ โอ้เกือบแล้วไง ฝั่งนี้มาใช่ไหมโอเค แล้วเราก็ไปเลย โอ้ มาฝั่งนี้ จึ๊บ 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 โอเค ชิวๆครับบอกเลย อ้าว โอเค ผมติดอันดับนะฮะ อันดับสุดท้ายอ่ะ โอ้โห ก็ชิวๆ ด่านนี้ฮะ ชิวๆอยู่เหมือนกันนะครับ ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ชิวๆกันอยู่นะครับ ด่านต่อไปนะฮะ ทำเหมืองแร่ ให้ขุดหรือเปล่านะฮะดูจากทรงน่าจะขุดนะ ขุดหาแร่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เราขุดมั่วๆไปกันก่อนนะฮะ เราต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย ขุดไปก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้เราขุดเข้ามาตรงไหนก็ไม่รู้นะฮะโคตรลึกเลย อ้าว อะไรวะ คือมึงชนะแล้วเหรอ ก็ง่ายเกิน เชี่ยเพื่อนแม่งโหดว่ะ ชนะเร็วจัด โอเค นะครับ โอ้โห ด่านนี้นะฮะ ด่านเดิมเลยฮะ โอ้โห ครั้งที่แล้วผมนี่แบบไม่ชนะครับ ผมต้องแก้เกมแล้วอ่ะ คราวนี้ผมต้องมาชนะสักหน่อยนะฮะ แบบว่าครั้งที่แล้วแม่งแพ้ ต้องแก้เกมกลับมาคืนละ มา ผมรู้ทริคละ ต้องกดรัวแบบสุดขีดนะฮะ น่าจะกดได้อยู่นะ ไป เรากดกันไป 1-0 เรียบร้อยมาครับ ผมแซงเอาว่ะ โอ้โห ที่เท่าไหร่ ที่3ว่ะ อย่างน้อยติดท็อป3ก็ยังดีครับ เมื่อกี้จะแซงอยู่แล้ว จะได้น่าจะติดท็อป2นะ ไม่ติดเลยกู ครับไปด่านต่อไป ชื่อว่าด่านอะไร เปลี่ยนสีก้อนเมฆ ยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน ไปดูกันเลยนะฮะ ว่าเป็นสีก้อนเมฆคืออะไร ครับ ตอนนี้เราเข้ามาใน ด่านแล้วนะฮะ อ๋อ เป็นสี ตอนนี้เราอยู่สีแดง คืออะไร ให้ตบก้อนเมฆ อ๋อ เปลี่ยนสีก้อนเมฆก็คือกระโดดให้โดนฮะ โอเค โอเค ก็เสร็จกู ผมว่า โอ้โห เอาเดี๋ยวดิ โอ้ย เหี้ยแม่งเปลี่ยน มันต้องอยู่ด้านหลังแล้วอะ หลังๆน่าจะดีนะ เอาดิ เอาดิ เฮ้ย มันเปลี่ยน โอ้ ไม่ถึง โอ้ มันได้อีกแล้วว่ะ เหี้ยสีน้ำเงินโคตรเยอะเลยว่ะ เหี้ยกูตก เอ้า คือมึงตายเลยเหรอ นึกว่าจะเกิดใหม่ คือมึงตกแล้วคือมึงตาย โอ เคครับทุกคน คือสีน้ำเงินมึงก็ชนะเร็วมากฮะ บอกแล้วสีน้ำเงินแม่งชนะ นะ โอเค เราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ คือ ผมอยาก เฮ้ย ท่านหมุนมายา คืออะไร ให้เราอยู่บนนั้นเหรอ เลือกตุ่มหรืออะไรยังไงฮะ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ คืออะไรให้ยืนเหรอ อ้าว ไปไม่ได้ ยังไง อ๋อ จับจดจำตำแหน่งที่บอก อ๋อ โอเคฮะ ตอนนี้ผมจำได้ละ ยังง่ายๆอยู่ฮะ ยังไง อันนี้ง่ายๆฮะ ตรงนี้แน่นอนครับบอกเลย คือเพื่อนมึงยืนด้านนอกอ๋อ คือมึงไม่ตายมึงไม่ตกเหรอวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโปแล้วมึงยืนด้านนอกได้ไง โอเค เราจะต้องทำแบบนี้นะ เฮ้ยเร็วเกินเร็วเกิน เฮ้ย ยังชิวอยู่ยังชิวอยู่โอเคสบายครับสบายสบายสบาย บอกเลยว่าสบายแน่นอนครับ ใช่ไหม เรียบร้อยออกเพื่อนมึงตกบ๊ายบาย เฮ้ยยังมีเหรอต้องเร็วกว่านี้เลยเหรอ โอเคเรามาจดจำ รู้เรื่องครับ อ้าวเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปไหนไปไหน มึงไปไหน แท้เฮ้ยมึงยังมีอีกเหรอวะ เราต้องจดจำว่ะ เร็ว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 แท้ เฮ้ยคือมึงเร็วเกิน มึงต้องหมุนมองโอ้โหไม่ทันละโอเค ไม่แน่ใจว่ะอันนี้วะ อันนี้ปะวะ เฮ้ย อ่ะคือเพื่อน คือมึงไม่ตก โอ้ชิบหาย เอาผมรอด อันนี้ผมไม่ได้มั่วนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจอะคือผมเห็นตามนั้นอะแล้วคือถูกเฉย เหี้ยถูกเฉยอะทุกคน โอเคไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่า ลงทันอะไรวะผู้ลงทัน คืออะไรอะ ขออภัยครับ คือเสียงข้างนอกดังชิบหาย แป๊บหนึ่ง ผมขอเปลี่ยนที่แป๊บหนึ่งนะ โอเคคืออะไร ผู้ลงทันจะถูกเลือกใน5 วินาที คืออะไร เฮ้ย เชี่ยกระตะเฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย ตัวอะไรทุกคน เฮ้ยมึงมาเฮ้ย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 คือมึงใจเย็นๆ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตายมาดิ คือกูตาย โอเคท่านผู้ชมทุกคนนะ ตอนนี้เรามาดูคนอื่นอ้าวแตกแล้วเหรอ ผู้ลงทันแตก โอเค มาแต่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคไป มีเบคอนโคตรเท่เลย ก็เดี๋ยว ออสตาเนี่ยจะมา คือผมยังไม่รู้ว่าผมจะแบบว่าอัดตอนไหนนะยังไม่ทันได้อัดเลย ผมแบบติดเกมนี้อะครับ ติดมินิเกมเกินนะ เดี๋ยวผมก็มาอัดต่อนะ อัดแบบรัวๆเลย วันหยุดเลยกูนอนไม่ได้นอนเลยข้าวก็ไม่ได้แดกชิบหาย โอเคด่าอะไรวะลืม เก็บกระแสไฟฟ้าคืออะไรวะ ต้องปันอสูรกาย ไม่ใช่อนุสรณ์ คืออะไรอะ อะไรวะ อะไรอะ คืออะไร ให้ผมทำอะไรอะ คือมึง คือให้กูทำอะไร คือมึงให้กูทำอะไร อยู่ดีผมก็ตายเฉยเลยทุกคน คือกูตายได้ไง อะไรวะ เฮ้ย รีบข้ามสิ่งกีดขวาง โอ้มาจากไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ย ว่ามันน่าใช่ละ โอเครีบขว้าง มึงพูดยากเกินรีบขว้างรีบข้ามสิ่งกีดขวาง คืออะไร ให้เรากระโดดเหรอ เลื่อนอะไร อ๋อเดินเอง กระโดดไปอ๋อ คือง่ายๆ หรือว่ามันจะเร็วขึ้น ห้ามโดนนะจ๊ะ ยังชิลอยู่ด้านหน้าเดี๋ยวคือมึง โอเค คือมึงจะคันอะไร เกือบครับเกือบ โหยากว่ะ ยังชิลอยู่ฮะ มีชิลๆครับ เฮ้ยเดี๋ยว คือมึงจะติดกันเกินไปหรือเปล่า คือชิบหายแล้วโอ้โห ด้านหน้า อุ้ย เหี้ยเกือบไอ้ตัดเดี๋ยว คือมึง โอ้โหผมลายตาละตอนนี้ผมลายตา เรียบร้อยเลยกูไอ้เหี้ย โหได้ที่3ว่ะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคำหยาบทำไมวะเนี่ย ชิบหาย โหทุกคน ผมเผลอพูดโทษทีครับ อาการแม่งร้อนเกินไปละ เครื่องกูนี่แหละร้อน มินิเกมต่อไปกำลังมาในอีก5 4 2 1ไป ปากั้วแบบทีม คืออะไรอ้าวเอาคือกูตกโอเค มาปากั้วตรงนี้ก็ได้ครับ มาฝึกกันไปก่อนโอ้ปากั้วนี่กูกากจริงๆอะนะ พอเลยปากั้วผมกากนะ อ๋อไปฝั่งนู้นเหรอ ก็ชิลๆอยู่นะ แต่แม่งมองยากว่ะด้านล่างแม่งเป็นแบบ คือพื้นจุดๆเป็นกาแล็กซี่ไอชิบหายเฮ้ยคือมึงแหลกโอเค โอ้โหเพื่อนบ๊ายบาย ชิวๆอยู่ไปทางไหนอะ ทางไหนวะ เอ้ยเกือบตกไอชิบหาย เอ้าคือมึงอะไรวะเนี่ยอยู่ดีๆกูก็ตาย ทุกคนครับคือด่านแม่งรอนานมากครับ คือดูดิคือ43วิไอ้เหี้ย นานเกินทุกคนนานเกินนานเกิน แต่เราก็ต้องรออ่ะโอเค ตัดไปตอนถึงก็เลยดีกว่านะครับ ไป โอเคครับทุกคน ด่านต่อไปนะฮะแสงนำทาง อ๋อไม่เลยนะ คืออะไรยังไงครับ ไปวิ่งเหรอครับ ไปวิ่งกันเลยดีกว่า วิ่งถึงเส้นชัยต้องกระโดดดิ คือกูตก โอ้ย คือด่านเหี้ยอะไรเนี่ยให้กูวิ่งตกชิบหายโอเคครับระหว่างรอนะฮะเรามาซื้อของกันก่อนนะจ๊ะ แล้วคือโอเคมีอะไรให้ผมซื้อบ้างครับตอนนี้เหรียญผมประมาณ210นะฮะ ซื้ออะไรดีนี้ สัตว์เลี้ยงไหมทุกคน แบบว่าน่ารักน่ารักเลยนะฮะ เอาเป็ดไหมทุกคนเป็ดน่ารักนะ เอาเป็ดมาแล้วกันนะ น้องเป็ดมา โอเค เจ้าเป็ดมาแล้ว ดูเป็ดดิ คืออยู่ไหน เฮ้ยหายเนี่ยครับ เป็ดเห็นเป็ดไหม หน้ายาวชิบหายโอเค หุ่นยนต์ทำลายล้างว่ะ อะไรวะเนี่ย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะ